สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่อ่านเล่น เอ ไอ เล่านะคะ พอดแคสต์ที่ เอ ไอ กับความสงสัยใคร่รู้เนี่ยมาเจอกันค่ะ เพื่อนำเสนอข้อมูลเชิงลึกแบบย่อยง่ายๆ จากหนังสือดีๆ ทั่วโลกค่ะ ดิฉันสมหญิงค่ะ
ผมสมชายครับ
คุณผู้ฟังเคยรู้สึกผิดไหมคะที่แบบใช้เวลาไปกับงานอดิเรกที่ไม่ทำเงิน หรือดูเหมือนจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย
อ่า น่าจะเคยกันหลายคนนะครับ
ใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาคุยกันค่ะว่าจริง ๆ แล้ว กิจกรรมพวกนั้นแหละ อาจจะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความคิดสร้างสรรค์ของเราก็ได้นะคะ
น่าสนใจมากครับ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดจากบทที่ ห้า นะคะ ชื่อบทว่าโปรเจกต์ข้างเคียงและงานอดิเรกสำคัญยิ่งค่ะ จากหนังสือ Steal Like an Artist เขียนโดย Austin Kleon ค่ะ
อ๋อเล่มนี้ดังอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ ดังพอสมควรเลย ตอนนี้ก็จะสั้นๆ กระชับค่ะ ใช้เวลาไม่นาน แต่รับรองว่าเต็มไปด้วยไอเดียดีๆ ที่อาจจะเอาไปปรับใช้ได้ทันทีเลย เราจะมาดูกันค่ะว่าทำไมการเล่นหรือการมีโปรเจกต์ส่วนตัวเล็กๆ น้อยๆเนี่ยมันถึงสำคัญนัก
ครับ เริ่มกันเลยไหมครับ แนวคิดแรกที่คลีออนเขาพูดถึง คือสิ่งที่เรียกว่าการวอกแวกอย่างมีประสิทธิผล หรือ productive distraction
การวอกแวกอย่างมีประสิทธิผลเป็นยังไงคะ
คือเขาบอกประมาณว่าให้ใช้เวลาในการลองผิดลองถูกบ้าง หลงทางบ้าง เดินเล่นไปเรื่อยๆ ดูบ้าง คุณไม่มีทางรู้หรอกว่ามันจะพาไปสู่อะไร สิ่งสำคัญคือเอ่อปลดปล่อยตัวเองจากความรู้สึกผิดต่องานอดิเรกเหล่านั้นนะครับ ที่มันดูไม่ทำเงิน ไม่สร้างชื่อ หรือไม่มีเป้าหมายชัดเจน
อ๋อ หมายความว่าการที่เราแบบนั่งวาดรูปเล่น ๆ หรือไปลองเขียนโค้ดโปรเจกต์เล็ก ๆ ที่ไม่ได้เกี่ยวกับงานหลักเลยเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องเสียเวลา แต่เป็นการเปิดโอกาสให้ความคิดใหม่ ๆ เกิดขึ้น ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับใช่เลย เพราะว่ากิจกรรมพวกนี้เนี่ยมันมักจะปราศจากความกดดันไงครับ ไม่มีใครคาดหวังผลลัพธ์อะไรมากมายทำให้เราสำรวจทดลองได้อย่างอิสระมากๆ ซึ่งมันก็เชื่อมโยงกับอีกแนวคิดหนึ่งที่เรียกว่าการผสมข้ามสายพันธุ์ทางความคิดสร้างสรรค์ หรือ Creative Cross Pollination
การผสมข้ามสายพันธุ์ ฟังดูน่าสนใจค่ะ
ครับ คลีออนเขาเปรียบเทียบจิตใจเราเหมือนก้องปุ๋ยหมักเลย
กองปุ๋ยหมัก
ใช่ครับ คือทุกสิ่งที่เราเสพเข้าไปหรือทำลงไป ไม่ว่าจะเป็นหนังสือ ประสบการณ์ หรือแม้แต่งานอดิเรกเนี่ย มันจะค่อยๆ ย่อยสลายรวมกัน แล้วก็จะกลายเป็นวัตถุดิบชั้นดี เป็นดินที่อุดมสมบูรณ์ ให้ไอเดียใหม่ๆ มันงอกเงยขึ้นมาได้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับว่าทุกอย่างที่เราสนใจ แม้จะดูไม่เกี่ยวกัน มันก็มาผสมผสมกันแล้วเกิดเป็นอะไรใหม่ ๆ ได้
นั่นแหละครับ เขาเลยบอกว่าปล่อยให้ความสนใจและงานของคุณผสมข้ามสายพันธุ์กันไปเลย
ฟังดูเหมือนว่าการมีหลาย ๆ ความสนใจเนี่ย ไม่ใช่เรื่องจับจด แต่เป็นการสร้างความได้เปรียบทางความคิดสร้างสรรค์นะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คลีออนเขาก็ยังเตือนเรื่องการหลีกเลี่ยงการเป็นผู้สร้างสรรค์ด้านเดียวด้วยใช่ไหมคะทำไมการมีแค่ความเชี่ยวชาญเดียวถึงเป็นอันตรายล่ะคะ
เพราะว่ามันง่ายมากครับที่จะทำให้เราติดกับดักคือ ถ้าเรานิยามตัวเองด้วยสิ่งเดียว พอความสนใจเราเปลี่ยนไป หรือสิ่งนั้นมันไม่ work แล้ว หรือไม่เป็นที่นิยมแล้ว เราอาจจะรู้สึกเหมือนสูญเสียตัวตนไปเลยก็ได้ การมีความสนใจหลาย ๆ มันเหมือนเป็นการกระจายความเสี่ยงทางตัวตนนะครับ
อ๋อ เหมือนกระจายความเสี่ยง
ใช่ครับทำให้เราปรับตัวได้ดีขึ้น แล้วก็ยังเปิดโอกาสให้มุมมองจากศาสตร์หนึ่งเนี่ยไปช่วยต่อยอดในอีกศาสตร์หนึ่งได้ด้วย คลีออนถึงกับบอกว่าเราไม่ควรพอใจแค่การเป็นผู้เชี่ยวชาญนะ แต่ต้องผลักดันตัวเองให้กลับไปเป็นนักเรียนอยู่เสมอ
อืม เข้าใจเลยค่ะ เหมือนเป็นการสร้างความยืดหยุ่นให้ตัวเองนะคะ แล้วไอเดียที่เกิดจากโปรเจกต์เสริมเหล่านี้บางทีก็กลายเป็นเรื่องใหญ่โตได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ๆ ใช่เลยครับ โปรเจกต์เสริมเนี่ยทำหน้าที่เหมือนแหล่งบ่มเพาะไอเดียชั้นยอดเลย หลายครั้งสิ่งที่เราทำเล่น ๆ หรือทำเพราะแค่สงสัยอยากรู้เฉย ๆ เนี่ย กลับกลายเป็นสิ่งที่สร้างผลกระทบได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับ
มีตัวอย่างไหมคะ
ตัวอย่างคลาสสิกเลยก็คือ Slack ครับ ที่เรารู้จักกันดี
อ๋อ โปรแกรมแชทในที่ทำงาน
ใช่ครับ ตอนแรกมันเริ่มจากเป็นแค่เครื่องมือสื่อสารภายในของบริษัทพัฒนาเกมเท่านั้นเอง ไม่ได้ตั้งใจจะทำขายเลย หรืออีกอันที่น่าทึ่งมาก ๆ คือ Post-it Notes
อ่า กระดาษโน้ตเหลืองๆ นั่นหรอคะ
ใช่ครับ อันนั้นเกิดจากความพยายามผลิตกาวที่มันเหนียวมาก ๆ แต่ดันล้มเหลว กลายเป็นกาวที่แบบติดแล้วลอกออกง่ายแทน ก็เลยกลายเป็น Post-it ไป
โอ้เรื่อง Post-it นี่แบบพีคมากเลยค่ะ ไม่เคยรู้มาก่อนเลย แสดงว่าเราควรให้ความสำคัญกับความสงสัยใคร่รู้ของเรามากกว่าเป้าหมายที่ต้องชัดเจนตั้งแต่ต้นใช่ไหมคะ
แนวคิดนั้นเลยครับ คลีออนแนะนำให้ลองเปลี่ยนคำถามในใจจากเดิมที่อาจจะถามว่าสิ่งนี้จะมีประโยชน์อะไร ลองเปลี่ยนเป็นเราสนุกกับมันไหม ไอ้ความสนใจแปลกๆของเราหรือโปรเจกต์ที่ทำทำหยุดหยุดค้างไว้นั่นแหละครับ มันอาจจะเป็นเข็มทิศนำทางเราไปสู่สิ่งที่เป็นงานที่เป็นตัวเราจริง ๆ ได้อย่างไม่คาดคิดเลย
ฟังดูดีจังเลยค่ะ แล้วนอกเหนือจากเรื่องความคิดสร้างสรรค์แล้วเนี่ย การมีงานอดิเรกมันยังช่วยให้เราหลีกหนีจากความกดดันของงานหลักด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ อันเนี้ยชัดเจนมาก มันเป็นเหมือนวาล์วนิรภัยเลย ช่วยลดความเครียด ลดความเสี่ยงจากภาวะหมดไฟได้เยอะมาก พอสมองเราได้พักจากเรื่องงาน ไปจดจ่อกับสิ่งที่ชอบที่สนุกเนี่ย บางทีนะครับมันกลับทำให้เรามองเห็นทางแก้ปัญหาในงานหลักได้ชัดขึ้นด้วยซ้ำไป
อ๋อ เหมือนพอผ่อนคลายแล้ว สมองมันทำงานได้ดีขึ้น
ประมาณนั้นครับ มันเชื่อมโยงจุดต่างๆ ได้ดีขึ้น แล้วมันก็ยังเป็นเหมือนช่องทางระบายไอเดียที่ไม่เข้าพวกด้วย
ช่องทางระบายไอเดีย
ครับ คือไอเดียเล็กๆ น้อยๆ ไอเดียแปลกๆ ที่อาจจะดูไม่ค่อยเข้ากับงานหลักที่เราทำอยู่เนี่ย มันก็จะมีพื้นที่ของตัวเองในโปรเจกต์เสริมหรืองานอดิเรกเหล่านี้แหละครับ ไม่ต้องถูกปัดตกหรือถูกลืมไปเฉยๆ
อืม ดีจังเลยค่ะ สรุปแล้วเนี่ย การมีโปรเจกต์ข้างเคียงหรืองานอดิเรก ก็ไม่ใช่แค่ เรื่องผ่อนคลายเล่น ๆ แล้วนะคะ แต่มันคือการลงทุนในความคิดสร้างสรรค์ การสร้างความยืดหยุ่นทางตัวตน แล้วก็อาจจะเป็นประตูสู่โอกาสใหม่ ๆ ที่เราคาดไม่ถึงเลย
ถูกต้องครับ มันบ่มเพาะไอเดียในสภาพแวดล้อมที่ไร้ความกดดัน แล้วก็เปิดทางให้เกิดการผสมผสานความรู้ที่หลากหลายมาก
มันคือพื้นที่มหัศจรรย์ที่แท้จริงเลยนะคะ
ๆ ใช่เลยครับ ดังนั้นคำถามที่เราอาจจะต้องกลับมาทบทวนกันก็คือ มีกิจกรรมเล่น ๆ อะไรบ้างที่เราทำอยู่ ที่เราอาจจะมองข้ามคุณค่าที่แท้จริงของมันไป บางทีสิ่งที่เรามองว่าเป็นแค่เรื่องไร้สาระ หรือแค่ทำสนุกๆนะครับ มันอาจจะกำลังปูทางไปสู่อนาคตที่น่าตื่นเต้นที่สุดของเราอยู่ก็ได้ ใครจะรู้
โอ้โห เป็นข้อคิดปิดท้ายที่ดีมากเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามอ่านเล่น AI เล่านะคะ หวังว่าข้อมูลเชิงลึกในวันนี้จะจุดประกายอะไรใหม่ ๆ ให้กับทุกท่านนะคะ
ครับผม
ถ้าชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องของเราไว้นะคะ และถ้ามีหนังสือเล่มไหนที่อยากให้เรานำมาเล่าให้ฟังในตอนหน้าก็คอมเมนต์แนะนำกันมาได้เลยค่ะ
ครับ ยินดีเสมอครับ